คลาสเรียน Threading กำจัดขนด้วยเส้นด้ายเริ่มแล้วณัฐได้มีโอกาสไปสอนที่กรุงเทพมหานคร
อาจารย์
โดยบอสของร้านบิ๊กคัทที่มาบุญครองไปสอนเด็กๆที่ร้านที่จะต่อยอดเพิ่มเติมงานบริการในร้านค้าต่างชาติชอบงาน
ให้ เพื่อ และลูก
Threading มากๆเลยค่ะ เป็นคลาสเล็กๆที่อัดแน่นด้วยความรู้นะคะ สอนกันแบบเป็นกันเองมากๆเช้าเราจะเรียนทฤษฎีกันก่อนนะคะ
ช่วง
ส่วนช่วงบ่ายเราก็จะเริ่มมาฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ เราจะฝึกปฏิบัติกันตั้งแต่การม้วนด้ายกันเลยนะคะขั้นตอนอาจารย์ณัฐจะสอนแบบละเอียดยิบ
ค่ะ ทุก
เราจะมาฝึกโยกมือกันก่อนค่อยๆฝึกทีละ
ค่อย
step กันไปนะคะ หลังจากโยกมือได้แล้วเราก็ลองมา
หลัง
test บนกล่องกันก่อนฝึกให้ได้ทีละ
ต้อง
step กันก่อนนะคะ เพราะถ้ายังทำไม่ได้ก็ไม่แนะนำให้ทำบนหน้าคนจริงๆค่ะ
พอ
ฝึกบนกล่องได้แล้วเราก็เริ่มลงคนเลยค่ะ แต่จะลองที่แขนก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝึกแขนให้คล่องจนแขนเพื่อนถลอกกันไปข้างหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาลงบนหน้าคนจริงนะคะ
แล้ว
นักเรียนตั้งใจกันสุดๆเลยค่ะ ที่แน่ๆตอนนี้แขนเพื่อนถลอกทั้งสองข้างแล้วค่ะ ฝึกกันจนพอใจเราก็ลงหน้าคนเลยค่ะ นางแบบของเราก็แอบมีเสียวๆเหมือนกันนะคะ นอนเกร็งกันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวจ้า นักเรียนเราฝึกมาครึ่งวันแล้วค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วสวยแน่นอน รอชมผลงานกันได้เลยนะคะ และนี่คือผลลัพธ์หลังทำเสร็จทันที หน้าใสเกลี้ยงเกลามีออร่ามากจ้า หลังเรียนจบอาจารย์ณัฐก็มีใบประกาศมอบให้ด้วยนะคะ อยากให้อาจารย์ณัฐไปสอนที่ไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ